สุดเซอร์ไพรส์ FC บ้านฮักน้องไดมอนด์ ฤทธิไกร แห่คล้องมาลัยสุดอลังการแก่เต้าจอมยุทธน้อย เนื่องในวันคล้ายวันเกิด 9 ธันวาคม 2567 ในวัยครบรอบ 22 ปีบริบูรณ์ นับเป็นอีกหนึ่งศิลปินของคนรุ่นใหม่ ที่มีฐานแฟนคลับอย่างหนาแน่น ด้วยความน่ารัก สดใส เป็นกันเอง บวกกับความขี้เล่นของน้องไดมอนด์ ฤทธิไกร ขยันไลฟ์สด ลงคลิป โพสต์ขอบคุณแฟนคลับอย่างสม่ำเสมอ ทำให้แสงส่องถึงน้องประกายความสดใส จนกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ดวงน้อยดาวดวงใหม่ แห่งวงหมอลำเสียงอีสาน และทำให้มีผู้ชื่นชอบในตัวน้อง รวมถึงฐานแฟนคลับที่มีการติดตามอย่างหนาแน่น ล่าสุดน้องไดมอนด์ ฤทธิไกร ได้ทำการโพสต์ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลง บ้านฮักต่างๆ ผ่านเพจไดมอนด์ ฤทธิไกร โดยมีข้อความว่า วันเกิดไดมอนด์ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่มีความสุขมากๆ ครับ ขอบคุณพี่ๆ แม่ๆ บ้านฮัก และพี่ๆ แม่ๆ FC ทุกคนที่มาให้กำลังใจ และมาเติมเต็มความสุขให้กับไดมอนด์ ให้มีกำลังใจในการทำงาน และเดินบนเส้นทางนี้อย่างราบรื่นนะครับ หลังจากนี้และตลอดไป จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ และทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ในวันเกิดไดมอนด์ปีนี้ ก็ขอให้คนที่ไดมอนด์รัก และคนที่รักไดมอนด์ พ่อ ยาย ครอบครัว บ้านฮัก และ FC ที่น่ารักทุกคน ไดมอนด์ขอพรจากพระศรีรัตนตรัย ดลบันดาลให้ทุกๆ คนประสบพบแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวย มีความสุขมากๆ นะครับ ไปรับชมคลิปบรรยากาศนะครับ ที่ทาง FC ของน้องไดมอนด์ ฤทธิไกรนะครับ ได้มีการมอบมาลัยนะครับ สุดอลังการทั้งบริเวณด้านหน้าและด้านหลังเวที พร้อมกับเค้กวันเกิด และคำอวยพรที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความอบอุ่น และความชื่นมื่นนะครับ ไปรับชมภาพบรรยากาศพร้อมๆ กันเลยครับ ทางช่องบักตูมตามแชนแนลนะครับ ก็ขออวยพรให้น้องไดมอนด์ ฤทธิไกรนะครับ มีความสุขมากๆ ดังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็อยู่คู่กับวงเสียงอีสานแบบนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ